สวัสดีครับพบกับพวกเราเต็นท์มังกรสาขาดงดิงนะครับ วันนี้ครับผมอยู่กับรถคันนี้ครับ Isuzu D-Max X-Series 4 ประตูยกสูงนะครับ รถคันนี้สีดำจดทะเบียนปี 2556 นะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ 559,000 บาท ดาว 7 บาท ส่งงวดอยู่ที่ 1,977 บาท 84 งวดเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เราใส่แม็กแต่งให้เลยนะครับเป็นแม็กใบพัดสีดำพร้อมกับยางใหม่นะครับ ส่วนตัวไฟหน้าจะเป็น ไฟหน้า โปรเจคเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านในกันเลยครับ ด้านในจะเป็นเบาะผ้าสีดำแดงนะครับ ตัวนี้หน้าจอมีระบบบลูทูธและก็นำทางโดย GPS นะครับ หรือ Navigator นะครับ ภายในก็จะกว้างๆหน่อยนะครับเพราะว่ารถ4ประตูจะกว้างกว่าแคบนะครับ เปิดดูด้านหลังเลยครับ เบาะเป็นเอกลักษณ์ ของตัว X Series เลยนะครับเป็นเบาะผ้าลายดำแดงนะครับ แม็กแต่งสวยๆนะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ มาดูด้านท้ายกันเลยครับด้านท้ายตัวนี้จะเป็นกล้องหลังนะครับ เวลาถอยก็จะมีเซ็นเซอร์บอกนะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านหน้าฝั่งพวงมาลัยนะครับ นี่ภายในนะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ มีปุ่ม ตัวนี้จะเป็นปุ่มหมุนสตาร์ทนะครับ ตัวนี้ยังเป็นตัว5เกียร์อยู่นะครับ ถ้าเป็นตัว 1.9 จะเป็นตัว6เกียร์นะครับตัวนี้รถปี 56 ไมล์อยู่ที่ 180,447 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวผมพาดูสภาพห้องเครื่องกันเลยครับ ตัวนี้ติด ปั๊ม Brembo นะครับเป็นฝาครอบ Brembo เบรกให้นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ ตัวนี้ระบบเบรก ABS นะครับเครื่องยนต์ VGS Turbo นะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบไฟฟ้าแปรผันนะครับ รถ 9 ปีห้องเครื่องยังสะอาดสะอ้านนะครับ ฝาเดิมนะครับฝาหน้าฝาเดิมตัวนี้อาจจะมีรอย ขูดรอยย่นนะครับ เป็นตามการใช้งานของรถ 9 ปีครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อเข้ามาใน inbox ของเพจเต็นท์มังกรสาขาดงลิงได้เลยครับ หรือ YouTube โดโด้หมูซิ่งก็ได้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อนะครับ ลูกค้าอยากให้รีวิวรถรุ่นไหน สามารถแจ้งได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ